อยู่บัตรสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับวันนี้ผมกำลังหาเพื่อนอยู่นะฮะแต่เพื่อนผมหายไปไหนก็ไม่รู้ครับทางนี้ก็ไม่มีทางนี้ก็ไม่มี ดูข้างหลังดีกว่า เฮ้ย ได้ดิ นั่นใครอ่ะ
อ้าวเพื่อน
เฮ้ย
ว่าดี
มันทำอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อสร้างจีแมนอะ
ว้าว เฮ้ย โห ไม่ดีเลยไม่ดีไม่ดีไม่ช่วยกันทำมั่งเลย
เอ
ข้างหลังเนี่ยจะทำเป็นยังไงบล็อกเด็กเหรออันเนี้ยบล็อกเนี้ย
เปล่าเดี๋ยวจะสลับไปเรื่อยๆ
ว้าว เอ้ย โอเค วู้ตรงนั้นสวยมาก ตรงนั้นสวยมาก
จริงๆ
ดูดิ
ใช่ครับ โคตรสวยเลยแหละ
ตอนนี้มันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์วะห้าสิบสามชิวๆ ลงคลิปของนางโคกดีเลยว่ะใช่ไหม
ใช่
ผมเป็นชินจัง ผมเป็นชินจังเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ขอบคุณนะชินจังเออ ทำอะไร โอเค คิดว่าจะสร้างเสร็จเมื่อไหร่
อีกหลายชั่วโมงเลยแหละ
เดี๋ยวผมจะตัดต่อนะฮะตัดต่อตัดต่อเดี๋ยวเอาเดี๋ยวผมจะถักผักไปตอนสร้างเสร็จเลยนะฮะ
ไม่
เอ้ยโยวัสเอ้ยไม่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 ใช่ละไม่ใช่ละเมื่อกี้อ่านคลิปไปแล้วฮะ
เออ
พวกเราสร้างเสร็จแล้วแต่เพื่อนผมสร้างแค่คนเดียวนะ ผมอ่ะผมไม่รู้
ใครยิงครับใครยิงครับ
ใครยิงใครยิงฮะ
ใครยิงผมครับ
อุ้ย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  อุ้ยไปไปแล้วไหม
เอ่ออธิบายให้เสร็จก่อนไหมมามานั่งด้านหลัง
โอเค อยากให้เพื่อนผมอธิบายนะว่ามีอะไรมั่งอธิบายมาเลยครับ
ตรงนี้จะเป็นส่วนทางเข้าแต่ เออ มันทะลุได้อยู่แล้วนะครับ
ใช่
อันตรงนี้คือส่วนด้านล่างนะครับขึ้นไปมันจะ
ที่ไม่มีอะไร
ขึ้นไปมันจะเป็น เออส่วนตรงนี้นะครับและก็จะแล้วพอขึ้นไปด้านบนมันก็จะมีพวกปืนกลเอ่อพวกเอ่อหอก และด้านหน้านะครับเออสุดพรีเมียมนะครับ
หืม
ด้านหน้าโคตรพรีเมียมนะครับดูดิครับ
ว้าว
ดูนี่ เพียบเลยไปเลยไหมเพื่อน ไปเลยไหม เดี๋ยวคุณนั่งตรงนี้เอง
ที่นั่งกูอยู่ไหน
นั่งตรงไหนก็ได้เพื่อนมีหกที่ใหญ่ที่ที่ให้มึงนั่งอ่ะ
โอ้
อ้อลืมบอกไปด้านหลังมี ไอพ่น
ตอนนี้พวกจะไปก่อ
ความวุ่นวายพอดูอาวุธของเราสิครับ ดึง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 
แต่พังทลายคงอยู่ไม่ได้ ไปไปเอิม
ไปเลยไหมครับ
ฉันอยากนั่งตรงนี้ว่ะ
ฮะ
ไม่อยากนั่งข้างบนมันมันเหมือนไม่ปลอดภัยอะแต่ลองดูก่อน ได้ยังไงวะขยับไม่ได้ไหม ขยับไม่ได้ไหมวะ เอาค้างเลย
ถอยหลังได้ ตรงไหนมีใครบ้างวะดูให้หน่อย ไอ้มึง โอ้
โอ้ย ตัวความ ไม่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 
ไม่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  กระตุก อืมอืม เอาใหม่ไหม
เอาใหม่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  อ๋อ
เมื่อกี้ฟุกเฉยๆนะครับ
ปังเออ
ปัง เอา เออ
อ๋อ
นี่นะครับตอนนี้ผมสร้างทั้งหมดนะครับ
เรา
ดู
สร้างสร้างแบบรวดเร็วนะฮะนี่นี่นี่เพื่อนผมกำลังสร้างฮะดูดู
แล้วสร้างครับอืมอืม
สร้างอย่างรวดเร็วอ่ะแม่งว้าวว้าวว้าว สร้างเติมต่อเติมต่อเติม
เป็นไงครับ
ที่นี่
จืดจืดจืด
หยุดนิ่งไปสักแป๊บแล้วก็ขึ้นไปต่อนะฮะ เออ ผักนายช้างอ่ะ
ชอบ
นายผักกูนายผักช้าง
นี่ให้มัน ไปดูอันอื่นของกูไหม เนี่ย เออมีอันนี้ด้วย ลองดูไหม
อยากลองดู
มา เอ๊ะ ห้องหรือว่างเปล่า
ปัญหาอยู่ที่ทรงผมสินะครับ
เอาอันอื่นมันช่องที่ว่างเปล่าวะ
ที่เหลือช่องว่างเปล่าหมดเลยเหรอ
อืม
ช่างมัน อ่ะ
ไปเลยไหม
ไปเลย
โอ้ เช้าวันถัดมาบ้านซูโอโตเมะ คุณหนูครับ ถ้าเกิดไม่ออกเดินทางตอนนี้จะไปโรงเรียนสายนะครับ เอ๊ะ
โอ้ย
หวังจะแกล้งคนอื่นแต่สุดท้ายแกล้งตัวเองเฉยเลย ให้ป่ะ ฟาร์มทองไหม
ฟาร์ม
ฟาร์มทองไหม
ฟาร์ม
ป่ะเขาเขาบอกข้างบนตรงเนี้ยมันมันมีจรวดฟรีเว้ย จริง มันมีจรวดฟรีมันจะมีห้องลับอยู่ เชือก กระโดดเชือก 我要请警察，我要请警察，我们也输。
ไม่เชื่อไม่ดีไม่ดีไม่ชวนกันทำมั่งเลย
ว้า เฮ้ยเฮ้ยวะ ฮะ ปกติกูกระโดดมันต้องแบบ ฮึบแบบนี้ใช่ไหม แต่พอทำไมกูอยู่แบบนี้แล้วทำไมมันเป็นแบบนี้มึงดูนะเฮ้อเฮ้อ มึงดูตอนกูกระโดดนะเฮ้อเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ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 แขนไม่ตามไปเลย
อืมไหนวะ
ไม่ดีไม่ดีไม่ชวนกันบ้างเลยเฮ้อเฮ้อ
ไหนวะ
มึงจะใช้เอ่ออะไรมัน
ตรงนี้จะละ
แบบเนี้ยดีสุดแล้วมัน
ใช่
ช่วยด้วยมันกูติดกูติดเออเออ
ทำต่อไปเลย
ไปเลยไหม
ไปเลย
หนึ่งสองสาม มึงเอา
เออเมื่อเออ อะไรวะ
เออ เออ ของกูมันไม่ไปอ่ะ
เออกูตกเนี่ยโอเคเออ
ของกูมันขึ้นไม่ได้อ่ะช่วยด้วยมันกูติดกูติดเออเออ
กูไตทำต่อไปเลย
ไปเลยไหม
ไปเลย
หนึ่งสองสาม มึงเอา
เออเมื่อเออ อะไรวะ
เออ เออ ของกูมันไม่ไปอ่ะ
เออกูตกเนี่ยโอเคเออ
ของกูมันขึ้นไม่ได้อ่ะ
กูไต
อะไร
เอาเลยแม่ง โอ้แม่งนายตัวสูงเกินก็เลยต้องทำอย่างนี้ใช่ไหม
อืม ไปแล้วบิลลี่
แม่ง Skibidi Toilet อะ
บิ ฮะ
จีเมของนายอะ
ทำไมวะ กูตกกูตก กูต้องเอาใหม่
มันของอร่อยไหมครับเนี่ย
เพียงแค่นี้ไหม
ฮะ
เพียงแค่นี้ไหม
ได้ได้ได้
โอเค
อ๋อเดี๋ยวกูขอเล่นอีกตาก่อนนะ กูยังไปไม่ถึงเลย
ผม ผมขอเพียงแค่นี้นะฮะ กดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะ ผมขอเพียงแค่นี้ครับจุ๊บ
แต่ว่า